สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าในพริกกันนะครับ ผมเชื่อว่าเกษตรกรปลูกพริกหลายท่านเนี่ยคงประสบปัญหานี้ เราจะมาดูกันว่ามีวิธีการป้องกันกำจัดรักษาอย่างไงดี ทั้งน้ำหมักชีวภาพ สารชีวภัณฑ์ สารเคมีเนี่ย เลือกใช้แบบไหนตัวไหนดี เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กัน สาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าในพริกเนี่ยนะครับเกิดจากเชื้อราตัวหนึ่งชื่อว่า Sclerotium นะครับ มันจะมีอยู่ในดินทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีราปฏิปักษ์ของมันเนี่ยมันก็จะไม่ปรากฏเท่าไหร่นะครับ เรามาดูอาการของโรครากเน่าโคนเน่ากันบ้างนะครับ อาการแรกที่เห็นเลยนะครับ ต้นพริกที่เป็นโรคเนี่ย จะเริ่มใบเหลืองและเหี่ยว ยืนต้นตายใบก็ร่วงนะครับ ข้อที่ 2 โรคนี้เนี่ย พบในพริกที่กำลังเจริญเติบโตอยู่เต็มที่ เช่นพริกช่วงออกดอกติดผลเนี่ยจะเป็นโรคนี้ได้ง่าย ข้อที่ 3 ถ้าเกษตรกรสังเกตดูต้นที่พริกใบเหี่ยวแล้วก็ร่วงเนี่ยครับอยู่โคนของต้นพริกเนี่ยจะมีเม็ดเล็กๆกลมๆ คือเม็ดของเส้นใยนะครับเชื้อรา Sclerotium นี่เอง มันจะเป็นก้อนกลมๆสีขาวแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและก็ดำในที่สุด สีขาวเนี่ยเป็นอาการเริ่มต้นนะครับเป็นอาการเริ่มต้นที่เข้าทำลายแล้ว สีน้ำตาลเป็นการแก่ตัวของเชื้อรา ถ้าสีดำเนี่ยนะครับเชื้อรามันแตกเป็นสปอร์ออกไปแล้วนะครับ กระจายไปในแปลงเราเรียบร้อยแล้ว สรุปรวมๆอาการเนี่ยอาการเริ่มแรกก็คืออาการใบเหลือง เหี่ยวแล้วก็ใบร่วง ถ้าสังเกตตรงเง่าของต้นพริกเนี่ยนะครับจะเห็นเป็น ก้อนกลมๆสีขาวสีน้ำตาลสีดำ ครับมีเกือบทุกสีเลยนะครับเพราะว่ามันเจริญเติบโตของเชื้อรามันไม่พร้อมกัน แต่ถ้ามันพร้อมกันมันก็จะเป็นสีเดียวรวดเลยนะครับ อันนี้เป็นโคนต้นพริกที่เราสังเกตได้ อันนี้เป็นลักษณะที่เขาผ่ามาให้ดูว่าที่ถูกเชื้อรา Sclerotium ก็ทำลายนะครับ พวกท่อน้ำท่ออาหารที่ส่งไปเลี้ยงใบเลี้ยงต้นเลี้ยงดอกเนี่ย ถูกทำลาย รากก็ถูกทำลายเพราะฉะนั้น มันก็ไม่แปลกถ้าไม่มีน้ำไม่มีอาหารต้นมันก็ตายนั่นเองนะครับ เรามาดูการแพร่ระบาดของโรคนี้กันบ้างนะครับ ข้อแรกก็คือเชื้อราจะอาศัยอยู่ในดินน้ำและก็สปอร์ปลิวไปตามลม ข้อที่ 2 ในสภาวะที่มีความชื้นสูงปลูกพริกแน่นเกินไปเนี่ยนะครับทำให้เชื้อราพวกนี้เจริญเติบโตได้ดีได้ง่ายและก็ทำลายพริกเราได้ง่ายเช่นเดียวกัน ข้อที่ 3 สปอร์ของเชื้อราเนี่ยนะครับ ตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ มีเม็ดจุดสีขาวสีน้ำตาลสีดำเนี่ย ก็คือเป็นสปอร์ของเชื้อราพร้อมที่จะแตกตัวสีดำเนี่ยนะครับ ไปสู่ต้นอื่นต่อไปไปกับดินกับน้ำกับลมพวกนี้แหละนะครับ เรามาดูวิธีการป้องกันและการรักษาเนี่ยทำยังไงกันบ้าง ข้อแรกนะครับ ถอนต้นที่เป็นโรคและไถพลิกดินตากไว้อย่างน้อย 7 วัน อันนี้หมายถึงกรณีที่ส่วนมากจะเป็นหน้าแล้งนะครับ แดดจัดๆเนี่ยไถตากไว้อย่างน้อย 7 วัน สามารถ ลดการระบาดของเชื้อรานี้ แล้วก็ทำลายเชื้อรานี้ได้ส่วนหนึ่งนะครับ ข้อที่ 2 พิจารณาการใช้สารเคมีถ้าในกรณีที่มันเป็นมากและลุกลามไปมากนะครับ สารเคมีที่เขานิยมใช้ก็คือควินโทซีนอิทิไดโอน หรือชื่อการค้าทั่วๆไปในตลาดเขาจะเรียกว่าเทอราคอร์ซูเปอร์เอ็ก จริงๆควินโทซีนอิทิไดโอนเนี่ยนะครับมันเป็นยา 2 ตัวผสมกันอยู่นะครับ ประสิทธิภาพมันก็ดีถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้ายาอีกตัวหนึ่งเนี่ยอิทริไดอะโซนเนี่ยนะครับ ก็มีขายตามท้องตลาดเหมือนกัน ก็เป็นยี่ห้ออื่น เช่นพวกเทอราโซนพวกเนี้ย ก็ใช้ได้ แต่ว่า ถ้าผมแนะนำเนี่ยก็ควินโทซีนบวกอิทิไดอะโซนนี่แหละนะครับ ใช้ดี ข้อที่ 3 ในแปลงที่เป็นโรคมาก่อน ควรปลูกพืชใหม่ และหว่านปูนขาวเพื่อปรับปรุงสภาพดินนะครับ ปูนขาวเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่าง แต่เชื้อราชอบเจริญเติบโตในสภาพที่เป็นกรด เพราะนั้นเวลาเราหว่านปูนขาวไปเนี่ยเชื้อรามันไม่ค่อยชอบ มันก็ไม่เจริญเติบโตหรือมันตายเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ 4 การใช้สารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ย ก็ใช้พวกเทอราคอร์ซูเปอร์เอ็กซ์ซึ่งเป็นสารควินโทซินบวกอิทิไดอะโซนเนี่ย ราดตรงพื้นนะครับ หรือราดตรงต้นไปเลยก็ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขานิยมใช้เป็นสารชีวภัณฑ์เป็นพวกเชื้อแบคทีเรียนะครับ เช่น Bacillus subtilis หรือว่า BS เนี่ยผสมน้ำแล้วก็ราดลงดินนะครับ สามารถกำจัดเชื้อพวก Sclerotium ได้ ตัวนี้ BS เนี่ยปลอดภัยต่อคนต่อสัตว์นะครับ มันเป็นสารชีวภัณฑ์ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ควรใช้สารเคมีก็ใช้พวก Bacillus subtilis ได้นะครับ หาซื้อทั่วไปได้ตามพวก Shopee Lazada เยอะแยะนะครับ ข้อสุดท้ายปลูกพืชหมุนเวียนสลับกันอย่างน้อย 5 ปีในแปลงที่เป็นโรคระบาด ก็หมายถึงว่าแปลงที่เป็นโรคระบาดเนี่ยถ้าเราจะปลูกพริกซ้ำเนี่ย ปลูกพืชหมุนเวียนวนไปวนมาเนี่ยนะครับ อย่างน้อย 5 ปีสลับกับพริกนะครับปลูกหมุนไป เพราะว่าถ้าเราปลูกพื้นที่เดิมโดยไม่ สลับกับพืชชนิดอื่นเนี่ยเชื้อโรคก็จะสะสมและการระบาดมันก็รุนแรงขึ้นไปทุกทีนะครับเรามาดูการป้องกันโดยใช้น้ำหมักชีวภาพกันบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ เกษตรกรต้องจำไว้เลยว่าเชื้อราเนี่ย ไม่ชอบสภาพที่เป็นด่าง 2. น้ำฝาดเนี่ยมันไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและก็ทำลายเชื้อราได้ ฝาดก็เช่นพวกน้ำหมักกล้วย น้ำหมักมังคุดอะไรพวกนี้ พวกฝาดๆเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ เรามาดูสูตรน้ำหมักที่ใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อรากันบ้าง อันนี้เป็นสูตร ตั้งต้นนะครับ พี่น้องเกษตรกรจะนำไปดัดแปลงก็ได้นะอันนี้ผมนำเสนอให้ฟังเฉยๆนะครับ แต่ว่าทำได้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ สูตรแรกก็มีส่วนผสมคือ 1. ขมิ้นชัน 1 กิโล 2. บอระเพ็ด 1 กิโลกรัม 3. น้ำส้มควันไม้ 5 ลิตรนะครับ ส่วนวิธีการผสมนะครับ เราก็นำขมิ้นชันบอระเพ็ดเนี่ยอย่างละ1กิโลกรัมเนี่ยมาสับบดให้ละเอียดซะก่อนนะครับ สับบดให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เทลงในถังที่เราจะหมักนะครับ ถัง 30 ลิตร 50 ลิตรก็แล้วแต่ พอขมิ้นชันกับบอระเพ็ดลงแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มควันไม้ 5 ลิตร คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็หมักไว้ 3 วัน แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ อัตราใช้ก็คือ น้ำหมัก 1 ลิตรนะครับ ต่อพื้นที่ 1 ไร่นั่นเองนะครับ อันนี้วิธีใช้ ส่วนที่ 2 อันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มี 1 เปลือกมังคุดสารสะเดาบอระเพ็ดขมิ้น รวมกันให้ได้ 5 กิโล 2. น้ำเปล่า 10 ลิตร 3. เหล้าขาว 1 ขวดเล็ก 4. น้ำส้มสายชู 1 ขวดเล็กนะครับ วิธีทำก็คือนำเปลือกมังคุดสะเดาบอระเพ็ดขมิ้นเนี่ย มาสับให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เทลงในถัง 50 ลิตร หรือ 30 ลิตรก็ได้แล้วแต่ที่เรามีนะครับ จากนั้นก็เทเหล้าขาวน้ำส้มสายชูน้ำเปล่า ลงในถังคนให้เข้ากันนะครับ คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้มันละเอียดเลยนะครับ หลังจากนั้นหมักทิ้งไว้ 7 วัน กรองเอาแต่น้ำหมักตัวนั้นมาใช้ อัตราใช้ก็คือ 20 ซีซีถึง 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ 7 วัน 20 ถึง 30 ซีซีก็ประมาณ 2-3 ช้อนแกงนั่นเองนะครับ ส่วนสารชีวพันธุ์ตัวหนึ่งที่เขานิยมใช้ในปัจจุบันนี้ก็คือพวกไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยผมแนะนำก็คือคลุกเมล็ดพันธุ์ เช่นเราจะหว่านกล้าพริกเนี่ยเราคลุกเมล็ดพริกก่อนเลยนะครับ หรือนำเมล็ดพริกเนี่ยไปแช่น้ำไตรโคเดอร์มาก่อน อันนี้จะป้องกันได้เกือบ 100% เลยทีเดียวนะครับ ผมแนะนำเกษตรกรให้ใช้ตัวนี้เลย เรามาดูเชื้อชีวพันธุ์คือตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้มีขายอยู่หลายแบบไม่ว่าจะเป็นหัวเชื้อ แบบน้ำหรือแบบสำเร็จรูปนะครับ แต่ที่นี้ผมจะแนะนำพวก หัวเชื้อและก็แบบสำเร็จรูป แต่ถ้าแบบน้ำเนี่ยเราก็ขยายเอาก็ได้นะครับ ด้านขวามือเนี่ยเป็นขวดเล็กๆเนี่ยประมาณ 20 กรัม บางครั้งก็ 50 กรัมนะครับ ขวดเล็กเนี่ยประมาณ 150 บาท มีขายตามเฟซตามไลน์ตาม Shopee Lazada เยอะแยะนะครับ ทุกวันนี้สั่งได้ง่าย อันนี้ 1 ขวดเนี่ย จะมาขยายเป็นไตรโคเดอร์มาเชื้อเป็นเนี่ยถุงเขียวๆเนี่ยนะครับ ได้ประมาณ 70-100 ถุงแล้วแต่ฝีมือนะครับ ของใครทำที่มีความเก่าแล้วเนี่ยก็ได้ประมาณเกือบ100 ถุงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยไตรโคเดอร์มาฝาเหลืองๆเนี่ยครับ เป็นแบบผงสำเร็จรูปที่เอกชนเขา นำมาทำโดยไม่ต้องขยายสามารถใช้ได้เลยนะครับ สองแบบนี้มีความต่างกันยังไงนะครับ หัวเชื้อเนี่ยก็คือ เชื้อมันจะเข้มข้นเราสามารถนำไปขยายได้ แล้วก็ขยายได้เยอะด้วย เพราะนั้น หัวเชื้อเนี่ยถ้าใครทำเป็นนะครับนำไปขยายได้ ลดต้นทุนการผลิตเราได้เยอะมากเลย ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ มันเป็นที่เขาผสมมาแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยแต่มันเป็นผงนะครับ ตัวนี้เนี่ยขวดหนึ่งกระป๋องหนึ่งเนี่ย250 บาทปัจจุบันนี้อาจจะรวมค่าส่งแล้วประมาณ300นะครับ แต่นำไปขยายไม่ได้มันเชื้อมันไม่ค่อยเดินนะครับ นำไปใช้ในผสมเช่นผสมกับปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักพวกนี้เนี่ย แล้วก็หว่านรอง พื้นแปลงไปเลยนะครับถ้าเกษตรกรจะปลูกพริก แต่ข้อด้อยของมันก็คือ ถ้าเป็นแบบ เนี่ยแบบกระป๋องที่เราใช้สำเร็จรูปเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้เนี่ยเวลาเราหว่านผสมปุ๋ยไปมันต้องถูกความชื้นนะครับมันถึงจะออกจากสปอร์เพราะนั้นการทำงานมันจะช้ากว่าแบบหัวเชื้อ ถ้าแบบหัวเชื้อเรานำไปขยายมันเป็นเชื้อเป็นอยู่แล้วมีชีวิตอยู่แล้วเรานำไปใช้มันก็ทำงานได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรนะครับสะดวกแบบไหนก็ซื้อใช้แบบนั้นได้นะครับการใช้งานไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับ ก็มีหลายแบบเช่นก่อนเพาะกล้านำเมล็ดไปแช่น้ำที่มีเชื้อไตรโคเดอร์มาอยู่หรือ 2 ปลูกพริกแล้วก็พ่นแปลงพริกอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ 3. ถ้าทำเป็นหัวเชื้อขยายใส่ข้าวเหนียวข้าวเปลือกพวกนี้นะครับก็สามารถคลุก กับปุ๋ยหมักปุ๋ยเคมีได้แล้วก็หว่านไปในแปลง เป็นการหว่านในการป้องกันและกำจัดเชื้อราที่มีอยู่ในแปลงนะครับ หลายคนสงสัยว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับ1กิโลที่เราเป็นหัวเชื้อขยายเป็นถุงของ1กิโลนะครับ ที่เขียวๆเนี่ย ใช้ได้กี่ลิตรปกติเขาใช้1กิโลกรัมของไตรโคเดอร์มาเนี่ย ต่อน้ำ200ลิตรนะครับ เรามาดูว่าสารเคมีที่ใช้เนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ย ทางกรมวิชาการเขาแนะนำตัวไหนบ้าง ก็เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตัวแรกก็คือควินโทซีนบวกอิทิไดอะโซนในตลาดเขาจะเรียกว่าเทอราคอลซูเปอร์เอ็กนะครับ อันนี้ไม่ได้เพาะเฉพาะเชื้อราไอสคาโรเทียมตัวเดียวนะครับพวกฟิวซาเรียมพวกเหี่ยวอะไรก็ได้นะครับ ตัวที่2เชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Bacillus subtilis หรือ BS นะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูด้านท้าย เรามาดูการเลือกซื้อสารเคมีกันบ้างจะทำยังไงนะครับ มันจะมีหลักอยู่2ข้อข้อแรกเกษตรกรต้องรู้จักชื่อสามัญและก็เปอร์เซ็นต์สารว่าอยู่ตรงไหน ข้อ 2 เมื่อรู้แล้วเนี่ยเปรียบเทียบราคาเอาราคาถูกที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี่ยนะครับ มันจะเขียนว่าชื่อสามัญในกรณีนี้เนี่ย ผมจะเลือกซื้อควินโทซินบวกอิทิไดอะโซน เวลาผมไปเลือกผมก็ต้องเลือกอ่านชื่อสามัญก่อนนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์สารจะดูด้านใต้ของชื่อสามัญ เมื่อชื่อสามัญเป็นควินโทซินบวกอิทิไดอะโซนแล้วเนี่ย ร้านนั้นเนี่ยสมมุติมันมี 5 ยี่ห้อนะครับ เราก็เทียบว่า 5 ยี่ห้อเนี่ยชื่อสามัญตัวเดียวกันไหมแล้วก็เปอร์เซ็นต์เท่ากันไหม ถ้าชื่อสามัญตัวเดียวกันเปอร์เซ็นต์เท่ากัน เราก็มาดูราคาประเด็นที่2นะครับ ถ้าราคาตัวไหนต่ำสุดให้เลือกซื้อยี่ห้อนั้นเลยนะครับเพราะเป็นการลดต้นทุนส่วนพวกชื่อการค้าเทเลคอร์ซูเปอร์เอ็กอะไรพวกนี้ ไม่ได้สำคัญสำคัญอยู่ที่ตัวสารนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเลือกสารเคมีได้อย่างง่ายดายนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับถ้าจะใช้สารเคมีเนี่ย เป็นวิธีสุดท้ายนะครับเพราะมันอันตราย ส่วนสารชีวพันธุ์พวกบาซิลิสซับติลิสนะครับที่มีอยู่ขายตามท้องตลาดเนี่ย ก็มีวิธีการเลือกซื้อเหมือนสารเคมีทุกอย่างนะครับมันจะมีชื่อสามัญ เปอร์เซ็นต์สารนะครับพวกนี้ เลือกแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ย ผมอยากให้ใช้พวก ไตรโคเดอร์มาก่อนถ้าไตรโคเดอร์มาไม่หาย ใช้บาซิลัสซับติลิสได้เลยนะครับ เพราะบาซิลัสซับติลิสเนี่ยไม่ใช่ยาป้องกันเป็นยารักษาเลยนะครับ มีอยู่ขายอยู่ตามท้องตลาดเยอะแยะหลายยี่ห้อมากเลย ปลอดภัยแต่คนและสัตว์นะครับตรงนี้คือข้อดีของเขา
สุดท้ายก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ด้วยเรื่องการใช้สารเคมีอย่างแรกเลยเกษตรกรไม่ควรใช้สารเคมีเกินมาตรฐานที่อัตราที่เขากำหนดไว้ข้างขวดเพราะนอกจากเราจะเสียเงินโดยใช่เปล่าแล้ว แมลงที่เราฉีดหรือยาป้องกันโรคเชื้อราที่เราฉีดลงไปเนี่ยอาจจะไม่ได้หายตามที่เราต้องการก็ได้นะครับ 2 เวลาเราผสมสารเคมีก่อนจะเข้าทำงานเนี่ยควรสวมชุดป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าทุกครั้งที่เราฉีดสารเคมีเนี่ยถ้าหากเราไม่สวมชุดป้องกันเนี่ยสารเคมีมันจะซึมเข้าร่างกายเราสุดท้ายเวลาเราฉีดพ่นสารเคมีเสร็จแล้วเนี่ย เกษตรกรไม่ควรล้างสารเคมีล้างถังสารเคมีลงสู่แหล่งน้ำเพราะว่าปัจจุบันนี้ประเทศเรามีปัญหาว่า ปูปลาหอยทั้งหลายเนี่ยสัตว์น้ำทั้งหลายที่อยู่ในแหล่งน้ำในปัจจุบันน้ำจืดบางพันชนิดก็หายสาบสูญบางพันก็เป็นโรคตายนะครับเกษตรกรหลายท่านเนี่ยเวลาหาปูหาปลาลงน้ำดำน้ำเนี่ยตาแดงขึ้นมาเลยเพราะว่าสารเคมีที่มันอยู่ในแหล่งน้ำยังไงก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านอนุรักษ์ และรักษาพันธุ์ทรัพยากรน้ำเราไว้ด้วยเพื่อลูกหลานเราต่อไปสุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุขสุขกายสุขใจ ปลอดหนี้สินพ้นจากทุกข์ทั้งปวงขอบคุณและสวัสดีครับ